นั่นนะเพิ่นมีที่พระสงฆ์หมดเลย
ครับ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหาเถเรปมาเตนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทัง พันเต มหาเถเรปมาเตนะ เต ปมาเตนะทวารเตนะกตัง
ทำมาพอ
ขมัตโนพันเต สาธุสาธุ นบียะ
เราทำไปไม่ถึงเลย
อาจารย์ ครับ วัดผาน้ำย้อย เจดีย์แปดเหลี่ยม นะ ผมมาเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว ยังไม่แล้วเสร็จ ผ่านไปยี่สิบปี ก็คืบหน้ามา มาเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่า สถานที่มันใหญ่ ใหญ่มากๆนะ ก็เลย ว่าให้เพื่อนไม่ได้หรอกเพราะว่า มันหลายเรื่อง มัน ก็คงจะ เป็นเพราะปัจจัยตัว เพราะครูที
โบสถ์อยู่ชั้นบน
<laughs>
โอ้ร้อยสิบร้อยสิบนี่แต่ว่าคิดว่าอยู่สูง
หลวงพ่อขึ้นไปเนี่ยอุโบสถอยู่นั่น
ข้าวชั่วโมงนะผม ความกว้าง เกียรติที่สูงใช่ทางนั้นที่สูง
ฮะมีคนยืนอยู่นั่น
ร้อยสิบเมตรคูณร้อย
มีคนอยู่
กว้างร้อยสิบ
องค์พระ
ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่
ประเด็นที่ที่สอบบอกให้
ร้อยหนึ่งนะก็ประเด็นนี้ว่าจะเปลี่ยนเส้นทางใช่ไหม
นะ
ประเด็น
เนี่ยครับ
จะขึ้นโอ้กับ ศึกษากับเขากับผู้ใด
เนี่ย
ได้
ครับ จะเปลี่ยนเปลี่ยนเส้นอยู่บ่ต้องถาม ต้องถามไอ้อ่ะ ไอ้บอยว่า เส้นทางที่มานี่มันเป็นยังไง โอ้เข้าไม่แล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่ะโชเฟอร์โชเฟอร์กับมานั่งคุยตัวหามันง่าย
เออพักก่อนพักก่อน
ตัดนะครับ ถ้าเนี่ย
เอารถตู้หลายการก่อนใช่ว่าการเดียวไงกับคนแน่นอน
ใช้เวลา ผมผมบ่อยนี่คือ ถ้าเราตัดออกจาก มหาสารคามเลยมันมาได้เลย
<laughs>
สารคามเลย ขับตามมาร้อยเอ็ดกู้มา นี่มันต้องติ๊กมาก่อนแล้ว